เอาละครับผมขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหมีนะครับผมแล้วก็สวัสดีเราผมเพื่อนน้องหมีทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับพี่หมีมี request ให้มาเล่นเป็นสุดยอดแห่งตัวละครที่โคตรจะ OP ที่สุดในเกม Ultraman Fighting Evolution 3 แล้วนะครับผมนั่นก็คือ Ultraman Legend นะครับผม Ultraman Legend เป็น Ultraman ที่ปรากฏตัวอยู่ในทีวีซีรีส์ของ Ultraman Cosmos นะครับผมเป็นการรวมร่างระหว่างตัวของ Cosmos กับ Justice นะครับผมตรงนี้เนี่ยพี่หมีไม่มั่นใจนะระหว่างตัวของ Ultraman Legend กับ Ultraman Noah เนี่ยใครอยู่มาก่อนกันนะฮะผมหรืออยู่มานานก่อนกันนะฮะผมถ้าใครรู้กรุณาคอมเมนต์บอกพี่หมีก็นิดนึงนะ เอาละครับผมในวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณ @user คุณ Ghost LLTKB มาณที่นี้นะครับผมสำหรับการ request Ultraman Legend นะฮะผมซึ่งบอกเลยว่า Ultraman Legend โหดมากนะเป็นตัว OP ในเกมแบบเป็น MVP ของเกมนี้เลยแล้วกัน เอาละครับผมในเรื่องของสล็อตนะตัวละครอย่าง Legend นะฮะผมไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับผมมีท่า special ท่าเดียวนะครับผมแต่บอกตามตรงว่าท่า special นี้โคตรจะแรงใน3โลกนะครับผมเอาละ ไปเริ่มเล่นกันเลย คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ไวที่สุดแล้วนะครับผมเพราะอย่างอุลตร้าแมนลีเจนด์เนี่ยถ้าเขาใช้ท่าไม้ตายแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามคงจะไม่เหลืออะไรให้ย่ำยีแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยวิวจีก้าเหรอ skill ไปก่อน skill play ชิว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  skill ของตัวละครอย่างตัวลีเจนก็มีความเป็นตัวของคอสมอสเลยนะครับผมโอ้ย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 ฮะก็คือคอสมอสแหละเอาจริงๆแต่เพียงแค่ว่าอยู่ในรอบของลีเจนนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะระหว่างลีเจนอุลตร้าแมนลีเจนเนี่ยกับตัวของโนอาเนี่ยนะครับใครอยู่มานานกว่ากันแล้วใครแข็งแกร่งกว่ากันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยเอาละนะได้เวลาย่ำยีนายแล้ว3วินาทีแล้วก็ bye bye <laughs> สูญสลายตา สูญสลายหายไปตามกาลเวลานะครับผม บอกตามตรงเลยนะครับผมถ้าใครมีพี่น้องแล้วเอาตัวละครตัวนี้มาเล่นนี่เคืองเลยนะ <laughs> คือมันเก่งจัดๆอ่ะ เก่งมากอ่ะขอแค่แบบกดท่าไม่ตายได้ทุกอย่างก็จบอ่ะ เดี๋ยวก็คิดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ lobster อุ้ยยันยอดนะ มาจับหน่อย นี่แหละท่าเดียวคอสมอสเลย <laughs> นี่หัวอีกทีหนึ่ง <laughs> เอาไง <laughs> จับเลยจังหวะนี้นี่ โอ้ยลมลุกคลุกคลาน <laughs> อ้าว ไปไรเอาเด้อ จงหายไปจากจักรวาลนี้ซะ รวบรวมพลัง เฮ้อ ในส่วนตัวตอนนี้พี่ปีก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเราจะได้ท่าไม้ตายใหม่มาบ้างหรือเปล่าแต่ Legend ไม่น่าจะมีนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย Legend อาจจะย่อมาจาก Legendary หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับผมตัวละครตัวนี้ <laughs> ฮึบสวับไปหนึ่งที จบอย่างไว นี่ฮะ หลบรวมพลัง แต่ดีไซน์สวยนะดีไซน์สวยมากนะ บอกได้เลยนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะกดหรือไม่กดมีค่าเท่ากันเลยนะแต่ไม่มั่นใจอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวละครที่เป็นตัวอย่างอุลตร้าแมนด้วยกันเนี่ยจะใช้ barrier ป้องกันได้ไหมแต่คิดว่าไม่ได้นะครับผมไม่น่าจะได้ฮะบอกตรงๆนี่เลย <laughs> เอาแกความจริงที่ special ได้แล้วนะฮะเนี่ย เอาให้เต็มหลอดแล้วกันนะไหนๆก็ได้ไหนแล้วโอ้โหตัวละครมันเก่งขนาดนี้จะย่ำยีกันสักทีขอให้มันสะสมหน่อย <laughs> ใช่ไหมล่ะในก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะจิงโจ้ แวบจับไม่โดนอุ้ยล่อปึ๊บนี่เลย <laughs> เอาเลยดิ รวบรวมพลัง รอบนี้เราไปเจอเซตตอนนะครับผมบอกตามตรงนะจะมาจาก เอเลี่ยนพันไหนหรือจะเป็น อาวุธ ต่อสู้ขนาดไหนเนี่ยยังไงซะพลังของลีเจนเอาให้เตะไม่โดน <laughs> ไม่เป็นไร นี่แกยอดหน้าไปหนึ่งทีขอแค่พลังงานครบฮะแค่นั้นเองพอเลยนี่เด้ แล้วท่าค่อนข้างจะไวด้วยนะตัวละครตัวนี้คือมันเคลื่อนที่ไวมากเลยอ่ะ นี่แน่ขออีกหนึ่งทีเพิ่มเติมมาคือยืนหล่อสักแป๊บหนึ่งลวงล่างอีกหนึ่งจังหวะหนึ่ง กระโดดถีบแวบโอ้หายตัวไม่เป็นไรจับเลยก็แล้วกันมา เฮ้ยหมุนให้งงงวย สกายไลน์ไปหนึ่งทีเอาแล้วเด้อ รวบรวมพลัง เอาละครับผมหลังจากที่เล่นจบไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะไม่มีท่าไม้ตายไม่มีอะไรมาให้เลยนะฮะผมแสดงว่าตัวอย่างอุลตร้าแมนลีเจนนะฮะผมเป็นอุลตร้าแมนที่มีความแข็งแกร่งสูงที่สุดใน ภาคของ3ละบอกตรงฮะแล้วก็บอกตรงๆเลยว่า ไอ้เป๊ปโอ้ยจี้ <laughs> เมื่อกี้เบรกกันนะ อุ้ยเกินอุ้ยเรดคิงหือเฮ้ยมาตีเด้แล้วบอกตามตรงเลยนะครับผมถ้ามีท่ามาเพิ่มนี่คงจะ โอเวอร์แล้วอะตัวละครตัวนี้เพราะว่า skill เดียวคือมันหายอะ ใช่ไหมล่ะ นี่ฮะแล้วก็ skill นี้ท่าเตะนี้นะมันไม่มีนะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีท่ากลับแบบเดียวของคอสมอสนะเนี่ยปึ๊บเนี่ยฮะต่อได้เลยโคตรดีจุดๆอัดกระแทกไปหนึ่งที เหมาะสมกับการรอคอยนะครับผมการที่ตัวละครที่อย่างเราไปเล่นตัวอย่างคอสมอสเนี่ยในภาคของ Fighting Evolution 3 เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเหนื่อย <laughs> ลาก่อนเด็กคิงฉันจะคิดถึงนาย ถามจริง ฝั่งตรงข้ามจะเอาอะไรไปสู้ อันแน่ เอ้าเอ้ยมีกระตุกเล็กน้อยเอ้าเกิดอะไรขึ้นโอ้อยู่ดีหน่วงโอ้ยผมตัวพี่หน่วงช่วยด้วยครับผมเจอพี่หน่วงครับ เอาละครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับหลังจากเมื่อกี้เจอพี่หน่วงเข้าไปนะครับผมโอ้โห หน่วงจริงๆ กลับมาเล่นกันใหม่ <laughs> ต้องบอกว่าลีเจนนี่เป็นตัวละครที่ไวจะจัดไปขนาดเกมยังรู้สึกเลยครับว่าเร็วเกินไป <laughs> นายก็คิดอย่างนั้นใช่ไหมล่ะแมกมา นี่ <laughs> เพราะฉะนั้น ยอมสบายสบายเถิดไปสบาย นี่ <laughs> ต้องลาจากกันแล้ว3วินาทีแห่งการย่ำยี <laughs> ลวงล่างหนึ่งทีพุ่งอัดไปเลยเอาแล้วนี่ <laughs> รวบรวมพลัง เฮ้อ นี่เป็นการย่ำยีที่สุดเท่าที่เคยพบมาแล้วบอกคำตรงรีเจนปะทะโอ้โหเอสโรบอท อันเน่อันเน่นี่ไง อ่ะนี่ไง โคตรสงสารเลยตัวละครตัวเนี้ย นี่เอามา มาเราจะสับกับนายเราจะสับกับนายมาอุ้ยนายสับเราหนึ่งทีเอาเราสับนายคืนเอาเราสับนายเหรอนายสับเราเอาเราสับนายคืนเอานี่เอาพลาดเองนะอ่ะให้สับหนึ่งที เอานะตาย โอ้สงสารเฮียแกเลย นี่กดแบบมินๆเอาแล้วเด้อ รวบรวมพลัง หมดทางอารยะและขัดขืน อันเน่ดาดา <laughs> ทำไมจะเอาปืนมายิงเราเหรอ เจ็บอันเน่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 นี่เป็นไงล่ะอันอุ้ยเขี่ยโดนเขี่ยโดนด้วย โอ้ย ก้านคอครับ ก้านคอครับโดนไปที่กระหม่อม อุ้ย มันสไลด์มันมุดดินมาเลย อะไรของคุณดี ยืนหล่อ3 วินาทีเอานะแท็กขึ้น มา <laughs> ได้เวลาการเป็นปุ๋ยให้กับสสารของอวกาศแล้ว รวบรวมพลัง ฮ่า เอาละครับผมได้เวลามาเจอเซกตอนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เซกตอน <laughs> เอาไงกับเฮียแกดีวะอันแน่อันแน่อุ้ยมาสิลวงล่างลวงล่างฟาบไม่โดนไม่ไรลวงล่างอีกทีนี่นี่เล่นใต้เข็มขัดเล่นใต้เข็มขัด <laughs> นี่เด้ <laughs> ปับ แฟบอุ้ยอุ้ยมันวิบวับวิบวับรับโชคนี่วิบวับรับโชค <laughs> เอาแล้วนะให้โอกาส จะเอายังไง วิบหลบอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอ่ะแพ็คเลยนี่เด้ เอาแล้วเนี่ยถ้าไม่ตายนี่มันดีอย่างหนึ่งนะสมมุติว่าถ้าเราไปเล่นในโหมด story แล้วถ้าเกิดว่าต้องมีเจอกับสิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะคือมันจบมาทีเดียวก็ได้นะและอีกอย่างหนึ่งฝั่งตรงข้ามมันสลายไปเลยอะ อ้าวเฮียทำไมเฮียเหยียบ <laughs> เหยียบตึกแบบนั้นเลยเฮีย เอาละครับผมมาอยู่ในช่วง10สัปประหลาดอีกแล้วนะศึก10สัปประหลาดกันนะฮะผมคราวนี้เราก็จะเอาอุลตร้าแมนเลเจนด์ไปเล่นนะฮะ ศึก10สัปประหลาด นำแสดงโดยอุลตร้าแมนลีเจนด์เอาละครับผมอุลตร้าแมนเคนทำการอธิบายเนื้อเรื่องกันไปหน่อยนิดนึงนะโอ้โห เอานะฮะ <laughs> รอบนี้ฉันจะจัดการแก เอาละครับผมเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Battle State Select นะครับผมพี่ตาโตของเราเป็นตัวแรกที่ปรากฏออกมากับพี่จิงโจ้นะครับผมเพราะฉะนั้นไปหาพี่จิงโจ้ดีกว่า เอาเราได้เวลาปรากฏตัวแล้วดีเป็นไงล่ะ <laughs> เอาละ skill play ผู้เล่นไปเลยแล้วกันนะ ลวงล่างนี่ เขาเรียกว่าถอนเสาถอนเสาเข็มปั๊บ ฮึบถอนเสาเข็มรอบหนึ่งถอยรอบหนึ่งถอยอีกครั้งหนึ่งเพิ่ม speed เพิ่มความเร็วฮึบอัดไปเลย ป่า ฮ่า เอาละฮะต่อไปนะครับมีไทยแลนด์ปรากฏตัวออกมานะฮะผมไปเยี่ยมเยียนพี่ตาเดียกันดีกว่าเด้อ บอกเลยครับผมแบบนี้อย่างนี้ทั้งวันยังได้ดีเป็นไง <laughs> ทำไมกับเขาดีเนาะ ลงล่างหนึ่งทีตี <laughs> ขอเสาเข็มก่อน จิ้มลูกตาจิ้มลูกตาเคกะโหลกเคกะโหลก จัดยอดหน้ามันมีหน้าปะเนี่ย <laughs> เห็นมีแต่ตาโอ้โห มันเดินแบบอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นี่ไง <laughs> นี่ลูกคมลูกคมอุ้ยอุ้ยปั่นเหรอปั่นเหรอหือปั่นเหรอฮึบไปเขายอดหน้าไปอีกหนึ่งที มานี่จับเลยก็แล้วกันหาแล้วเนี่ยหมุนหมุนติ้วติ้วเฮอริเคน รวบรวมพลัง แมกมามาแล้วนะฮะผมแล้วก็ตามด้วย S Robot เนาะ Killer S ด้วยโอ้โหเมมสตาร์ก็ตามมาเพิ่มเติมมาคือพี่ Lobster ที่เราเคยย่ำยีไปจากคราวก่อนงั้นก็ไทยแลนด์ก่อนก็แล้วกันเนาะ <laughs> บอกเลยนะว่าคราวนี้แกจะไม่มีชิ้นส่วนในการเอามารวมร่างกันอีก <laughs> อุ้ย มันเช็คเข่งแล้วมันยืน3 วินาทีด้วยนี่ยืนเคารพกันด้วยนี่แหละผู้เห็นในความเคารพอ่ะนี่ผู้เห็นในความเคารพนี่ skill play ผู้เล่นไปยัดล่างลวงล่างนี่แหละ <laughs> อ่ะมานี่เลยอุ้ยอุ้ยโหย เกตทำให้ฉันดูแย่ มาได้เวลาแล้ว สำเร็จโทษ จะไม่มีชิ้นส่วนของแกอยู่ในห้วงอวกาศ จงกลายเป็นสสารไปซะ เอาละครับผมนิเซใช่ไหมนิเซไดนานะหรือเฟกไดนาก็ไม่รู้นะแต่น่าจะนิเซนะนิเซไดนานะเอาละครับผมแหมเอาเฮียแกเลยแล้วกันอุตส่าห์ปรากฏตัวตอนแรก เฮียแกกล้ามาปรากฏตัวต่อหน้าเราเพราะฉะนั้นต้องตอบสนองเฮียแกหน่อยดีมา <laughs> ไม่พูดไม่จา <laughs> ลิเจนนี่ไม่พูดเลยเหรอ ฝับลวงล่าง <laughs> วิ่งเข้าไป ปั๊บเตะไปโดนอุ้ย ไม่พูดแค่นี้อุ้ยอะไรเฮ้ยนี่มาสิเฮ้ยนี่นัดเดียวชิวๆแล้วยืนหล่อยืนสักแป๊บหนึ่งอีกทีหนึ่งนี่ถ้าเป็นคอสมอสมันจะหันหนีเนาะ <laughs> จะมีท่าซึ่งพี่หมีไม่ค่อยชอบเลยจริงๆอะไรนะ มาเฮ้ยอาปาจิ้วหุยไม่เป็นไรลุกขึ้นมาแบบชิวๆโอ้ย เฮ้ย เสียเลย นี่เกินไปแล้ว เล่นหน่อยแล้วเอาใหญ่ เล่นหน่อยแล้วเอาใหญ่นะ เอาแล้วเนี่ย รวบรวมพลัง เอาละครับผมรอบนี้นะฮะผมริตรบอลมาช่วยเราแล้วนะคุณฮายาตะนะโอ้มันอยู่ใกล้เลยนะเนี่ยน่าจะจัดการเฮียแกก่อนเลยนะเนี่ยแต่ไม่ได้นะฮะผมตอนนี้ขึ้นสีเหลืองนะเพื่อความปลอดภัยเราควรจะไปจัดการตัวอื่นก่อนนะฮะผมคิวเลอร์เอสเลยก็แล้วกัน พูดไปแล้วตาของคิวเลอร์เอสมันสวยนะ สีมันสวยมากเลยอะ <laughs> จิกดีจิกดีอุ้ยนี่อะไรเฮ้ยนี่ไงเปิดสัญญาณไฟเขียวแล้วจังหวะนี้ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยมึนอะไรเฮ้ยไปทุบอะไรตรงนั้นถามจริงเฮ้ยไปทุบอะไรตรงนั้นก็มันกิ้งอย่างนี้เลยดิ เอาละสกายไลน์โอ้ไม่โดนอุ้ยเล่นเพลินไปหน่อยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอุ้ย <laughs> มันกล้า <laughs> มันจกพุงเรา ได้นี่เด้อ พอใจแล้วใช่ไหม มีอะไรจะสั่งเสียไหม ให้เวลา3 วินาทีเอาแล้วเด้อ ฮ่า เอาแล้วครับผมแดงเถือกกันแล้ว มาเบมสตาร์แล้วกันเอาเบมเออ ความจริงดีไซน์มันน่ารักนะเบมสตาร์มันไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดที่ไร้กาจได้เลยนะ ออกจะกุ๊กกิ๊กน่ารักต้องรักโอ้โหไม่น่าเลยดูเอาบินข้ามหัวละบินข้ามหัวเฮ้ยบินข้ามหัวนี่แน่เฮ้ย หัวคนเนาะเออ ไม่ใช่รังนกจะมาบินผ่านบินข้ามเกินไปไหมแน่แน่จับเลยอันแน่นี่มาหันมาคุยกันหน่อย นี่เป็นไงล่ะท่าอย่างหล่อ เอา โอ้โห ลุกตรงนี้แหละไม่รู้ไปทางอื่นแล้ว นี่ลูบ แม่ ฮึบพุ่งไปเลย เรือล่มไปละ ไททานิกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาเลยดิ เอาละฮะผม ตรงนั้นแดงเถือกเลยฮะโอเคไหนๆมันแดงไปมันแดงอันสุดท้ายเลยเนาะเราควรจะจัดการเจ้านี่เลยก็แล้วกันนะและให้คุณคายาตะเขาไปจัดการ ศัตรู คู่อาฆาตของเขาแล้วกันเนาะ <laughs> อาลาสายันสวัสดี <laughs> ได้เวลาทำ lobster แล้ว เฮ้อ วิ่งไปตี เป็นไงล่ะ <laughs> ความจริงท่านี้ของคอสมอสโคตรชอบเลย ถ้าไม่ลีลากลับนะคอสมอสอ่ะจะเป็นแบบเนี้ยดีมากเลย <laughs> skill play ผู้เล่นไปเลยจังหวะนี้เป็นไง <laughs> แล้วไงต่อฮึบลวงล่างสิครับจังหวะนี้ <laughs> กระโดดเหยียบหน้าอีกหนึ่งที <laughs> อันเด พุ่งใส่เลย เอาละ รวบรวมพลัง เอาละครับผมพี่ปูอัดกันมาแล้วนะได้เวลาย่ำยีกันแล้ว หัวเราะไปเลย <laughs> หลังจากนี้3 วินาทีนายจะหายไปจากอวกาศ <laughs> อันแน่อันแน่นี่ไง ไฟเตะไม่โดน อันแน่ ลวงลองวิ่งเข้าไปอึ๊บไม่โดนไหมอึ๊บไม่เป็นไรแน่อุ้ยแน่แน่ นี่น่าดูเขาดูเขาแน่ ลวงล่างดีกว่ามาลวงล่างลวงล่างโอ้ย ขอแค่ให้ skill เต็มทุกอย่างก็อยู่ในการควบคุมแล้ว <laughs> บอกเลยนี่เอาไง เดินเดี๋ยวนี้เดินอุ้ยอุ้ยหลบได้ไงอะไรอ่ะอะไรของคุณเนี่ย ไม่มีโอกาสแล้วเนี่ย ลาก่อน จงกลายเป็นสสารไปซะ น้อมรับซะด้วย
ミッション成功。